น้องม่อนสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมช่องน้อง Diamond Family ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้หาวครับผม ได้ของเล่นใหม่ อ่ะ ของเล่นใหม่ครับผม ของเล่นอันใหม่ของม่อนครับ <laughs> เอาจะเล่นอะไรดี จะเล่นอะไรดีครับ ของเล่นชิ้นใหม่ของม่อนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เอาเอาเอาเตะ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  ยกขึ้นเร็ว ยกขึ้นเร็ว นั่งเลย นั่งทับเลย นั่งทับเลย
เอาเอา
เอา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  เออของเล่นใหม่ครับผม
เอา
เอาเอาเอา เด็กน้อย เด็กน้อยตัวกลม
ไอ้แย่ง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 
หนุ่มรูปหล่อครับผม จะเข้าไปอยู่ในห่วงยางบ่ฮะ เข้าได้บ่ เข้าได้แล้วครับ เอาเอาเอา ผมอยากเข้าไปครับ แต่มันเล็กเกินไป ยกขึ้นเร็ว ยกขึ้นมาเร็ว
เออ เอา อืม อืม
เอาเอาเอา
ทางนี้มันไม่มีเสา ทางนี้ไม่มีเสา
ไปแล้ว ยายเอาไปแล้ว ยายเอาไปแล้ว
เสามัน เราจะเล่นอันไหนดี เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วขี้เกียจแล้ว
หมดแล้ว ขี้เกียจแล้ว เบื่อแล้ว เบื่อของเล่นใหม่แล้ว เบื่อง่ายจังเลย เล่นอันนี้ดีกว่า เอาเอาเอา โอ้ยถือขวดนมเองแล้ว <laughs> ถือขวดนมเองแล้วครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับผม มันจะไปไหนครับ หยิบขึ้นมาเร็ว หยิบขึ้นมาเร็ว เอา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  จะกินขวดนมแล้ว จะกินขวดนมแล้วครับ จะเอ๋ โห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 เอ้ยสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เอาใหม่ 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 เอาใหม่เร็ว สวัสดีครับใหม่เร็ว สวัสดีครับ เอา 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 คาบแล้ว คาบแล้วทีนี้ โอ้โห ปากกว้างเลยครับ จ๊ะเอ๋ เหยียบเหยียบเหยียบ แตกแน่ๆเลย แตกแน่ๆเลยครับ
เอาทิ้งแล้ว ขวดนมเอาทิ้งแล้ว
แตกแน่ๆเลยครับ
จอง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 
ไปเร็ว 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 อ้าว ถือเดินเลย หนัก <laughs> หนักจังเลยครับ หนักจังเลยครับ เล่นขวดดีกว่า เล่นขวดดีกว่าครับ เบาดี อ่า ถือขวดดีกว่าครับ เอาคาบแล้ว คาบแล้ว คาบแล้วครับ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้กับน้อง Diamond Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ